เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับพาคุณผู้ชมไปดูการแข่งขันลูกข่างของชาวไทยเชื้อสายจีนยูนนานที่อำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่คุณจุฑามาศผูกโพได้ไปร่วมงานนี้มานะครับแล้วก็พบว่านี่ถือว่าเป็นอัตลักษณ์สำคัญที่มีการส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นทำให้ชาวบ้านได้มีโอกาสมาพบกันและสร้างสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคนในชุมชนครับ
หมู่บ้านถ้ำงอบเป็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่กลางหุบเขาในพื้นที่ตำบลหนองบัวอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นชาวไทยเชื้อสายจีนยูนานค่ะจึงทำให้ยังคงสืบทอดวัฒนธรรมและประเพณีดั้งเดิมไว้ได้อย่างเหนียวแน่นรวมถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างการแข่งขันลูกข่างที่ถูกรื้อฟื้นกลับมาอีกครั้งหลังต้องหยุดไปเกือบสี่ปีการแข่งขันครั้งนี้ถือว่าค่อนข้างคึกคักเลยทีเดียวค่ะ
ก็มีมานานนะตั้งแต่เรื่องก่อตั้งหมู่บ้านใหม่ๆนะครับก็คือประเพณีดั้งเดิมตั้งแต่ รุ่นพ่ออะไรต่างๆนะครับก็คือประเพณีตรุษจีนเนี่ยมันต้องมีทุกปีนะครับเพราะว่าเราจะได้มีการเกี่ยวกับ แข่งขันเพื่อเด็ก เขาจะได้ไม่ต้องไปที่อื่นเขาจะได้มีการเฮฮาการแข่งขันในชุมชนมีกิจกรรมเพื่อเกิดความสามัคคีครับครับ
อ๋อแต่หลังจากที่เกิดโควิดขึ้นมาเราก็หยุดไปปีปีนี้จะเป็นปีแรกที่เริ่มจัดใหม่
ครับครับปีช่วงโควิดมาเนี่ยรู้สึกว่าเราหยุดไปสามปีกว่านะครับเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะจัดได้นะครับปีนี้ก็ผมก็ได้ไปประชุมประชาคม พี่น้องในพื้นที่ก็คือเราจะจัดไหมเขาบอกว่ายินดีเพราะว่าถ้าเราไม่จัดมันก็เงียบเหงาครับ
ลูกข่างที่นำมาเล่นต้องทำมาจากไม้เนื้อแข็งค่ะเป็นไม้เฉพาะที่ชาวบ้านจะปลูกไว้ในป่าชุมชนเรียกว่าไม้ลูกข่างเมื่อไม้ลูกข่างมีอายุประมาณห้าปีขึ้นไปถึงจะตัดมาทำเป็นลูกข่างได้ไม้ที่ถูกตัดออกไปในแต่ละปีชาวบ้านจะช่วยกันปลูกเสริมขึ้นมาเรื่อยๆเพื่อไม่ให้สภาพป่าต้องสูญหายไปค่ะ
คุณผู้ชมคะลูกข่างที่ชาวบ้านที่นี่เขานำมาแข่งขันกันนะคะก็ทำกันเองค่ะลูกข่างที่ทำเนี่ยค่ะเขาทำมาจากไม้ลูกข่างค่ะก็คือจะต้องมีอายุอยู่ที่ประมาณสัก ห้าถึงหก ปีขึ้นไปนะคะก็คือเป็นไม้ที่ชาวบ้านที่นี่เขาปลูกกันเองค่ะส่วนการทำนะคะเขาก็จะใช้มีดเนี่ยแหละค่ะค่อยๆถากออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เนี่ยแหละค่ะก็จะนำเข้าแข่งขันได้แล้วล่ะค่ะ หนักเหมือนกันนะคะเห็นลูกแค่นี้
การทำลูกข่างหากมีความชำนิชำนาญแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรค่ะเริ่มด้วยการใช้มีดฟันไม้ให้เป็นท่อนยาวขนาดฝ่ามือจากนั้นใช้มีดสับเหลาขึ้นรูปแต่งเป็นทรงที่สำคัญศูนย์ถ่วงต้อง balance จึงจะทำให้การหมุนนิ่งยามที่ขว้างลงพื้นโดยตัวลูกข่างที่ทำเข้าแข่งขันจะมีทั้งขนาดเล็กกลางและใหญ่ค่ะ
และวิธีเรามาตัดก็คือเราต้องเอาเปลือกออกก่อนนะครับ มีหัวก็คือให้หัวมีท้ายก็คือท้ายถ้าเราสมมติว่ากัดด้ามนะมันจะไม่หมุนปลายตรงนี้ครับครับ
ค่ะ ก็คือต้องมีเทคนิคตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ อ่าเท่านี้เท่านี้ครับครับ
แล้วการที่เราจะทำให้มาออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้คือต้องทำยังไงบ้างคะ
ต้องเลื่อยเป็นท่อนนะเหมือนกับกรณีเช่นนี้แล้วก็ตัดอย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้มีดก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปเอาอ่ามีดกวดขุดอีกทีหนึ่งนะให้มันเรียบๆนะฮะกระดาษทรายด้วยนะครับ
ค่ะ อ๋อหนูเห็นตรงนี้ค่ะ ก็คือมีแหลมๆออกมา
ตัว ตัวนี้เนี่ยเป็นตะปูนะครับเพื่อที่จะให้หมุนรอบให้มันเยอะที่สุดถ้าเราไม่ใส่ตรงนี้เนี่ยอ่ามันจะไม่มีที่ที่จุดเนี้ยมันจะไม่ไม่ไปเจอดินแข็งๆมันจะไม่ค่อยหมุนแต่ถ้ามีตัวนี้แล้วก็มาเจอดินแข็งเนี่ยมันจะหมุนได้นานฮะครับ
อ๋อ
ครับครับ
ค่ะ
ครับ
สำหรับลูกข่างที่เราทำแบบนี้ค่ะ ก็คือเราจะต้องมีการขัดให้มันเรียบด้วย
ครับ
ก่อนก่อนที่จะนำไปแข่งขันได้เนี่ยค่ะ คือเราจะต้องมีการทดลองยังไงไหมคะให้มันแบบ
ทดลองต้องตัดไปด้วยนะครับตัดไปด้วยแล้วก็มาหมุนใหม่แล้วว่าตัวไหนมันคล้ายๆกับเซนติเมตรด้านข้างมันเหมือนกันไหมอันไหนเบาอันไหนหนักเราต้องแก้ปัญหาตรงนี้นะครับก็ทดลองไปได้ได้มันไม่มีการว่ามาแล้วก็หมุนเลยไม่ใช่ครับต้องดูลักษณะลูกข่างอีกทีหนึ่งครับครับ
ค่ะ ลูกข่างที่เราทำเนี่ยค่ะ ขนาด คือมีมีความเกี่ยวข้องด้วยไหมคะว่าขนาดจะต้องให้ได้อยู่ที่ประมาณไหนอะไรเงี้ยค่ะ เราได้มีการกำหนดให้กับลูกบ้านเราก่อนที่จะมีการ
มีมีมีครับมันก็มีเกรดใหญ่แล้วเกรดกลางนะขนาดนี้ในกลางฮะแต่เล็กกว่านี้ก็มีนะครับมันมีสามสามเกรดนะฮะ
ค่ะ อ๋อมีสามขนาดด้วยกันใช่ไหมคะ
ครับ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  ครับครับ
เมื่อได้ลูกข่างที่ได้ขนาดและมีความสมดุลกันแล้วก็ต้องมาเตรียมอุปกรณ์สำหรับการแข่งขันต่อค่ะ
อุปกรณ์การแข่งขันก็คือหนึ่งก็คือว่าเราต้องมีไม้ไผ่ อ่าเป็นเป็นซีดนะฮะแล้วก็เอาเชือกมัดแล้วก็หมุนลูกข่างอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือเราต้องเอาไม้ลูกข่างที่เราปลูกไว้มาทำเป็นลูกข่างนะฮะอย่างน้อยก็คือแปดปีถึงสิบปีจึงจะไม้ที่มันจะดีเนื้อแข็งนะครับ
ไม่เพียงแต่ลูกข่างค่ะ ผู้ที่เข้าแข่งขันลูกข่างทุกคนต้องได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี บางคนต้องใช้เวลาฝึกฝนนานนับปี เพื่อให้ลูกข่างหมุนได้นาน และต้องสามารถกำหนดจุดเหวี่ยงได้อย่างแม่นยำค่ะ
ประมาณสามเดือนสามเดือนนี้ก็พอชำนาญหน่อย นะถ้าจะเอาจริงๆก็ประมาณครึ่งปีเนี่ยครึ่งปีนี่เตรียมร่างกายให้พร้อมนะ คนที่เวลาตั้งหรือคนที่ตีก็ต้องใช้ใช้แรงเยอะเหมือนกัน
การขว้างลูกข่างทั้งคนตั้งและคนตีจะใช้ไม้ผูกติดกับเชือกเส้นเล็กๆและยาว ขว้างด้วยการเหวี่ยงด้านข้าง พร้อมทั้งกำหนดจุดหมุนจุดขว้าง ด้วยการเหวี่ยงแขนซึ่งต้องใช้แรงพอสมควรค่ะ
คุณผู้ชมคะการแข่งขันลูกข่างนะคะ ชาวบ้านที่นี่เขามีการฝึกซ้อมมาอย่างดีค่ะ บางคนนะคะ ฝึกซ้อมมาเป็นปีเลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งการฝึกซ้อมนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะเวลาที่โยนลูกข่างเนี่ยก็เพื่อให้ลูกข่างเนี่ยเขาหมุนทนนานนะคะสำหรับคนที่ตั้งค่ะ แต่สำหรับคนที่โยนลงไปชนแบบนี้เนี่ยค่ะเขาใช้เวลาในการฝึกไม่นานค่ะ แล้วก็ใช้แรงไม่มากด้วยค่ะ
ส่วนกติกาการแข่งขันคือผู้เล่นทั้งสองฝ่ายตกลงกันว่าฝ่ายใดจะลงตั้งก่อน ผู้เล่นแต่ละฝ่ายจะผลัดกันตั้งผลัดกันขว้างหรือตีค่ะ ถ้าขว้างไม่โดนก็จะไม่ได้คะแนน และต้องเปลี่ยนจากคนขว้างมาเป็นคนตั้งแทน ถ้าขว้างโดนลูกข่างตั้งหยุดหมุนก่อน คนขว้างก็จะชนะค่ะ แต่ถ้าขว้างโดนแล้วลูกข่างที่ใช้ขว้างหยุดหมุนก่อนลูกตั้ง คนตั้งก็จะชนะค่ะ
กติกาลูกข่างก็คือมันจะมีสองทีมนะครับทีมแรกก็คือทีมหมุน อีกทีมนึงก็คือทีมทีมตีนะครับ แล้วก็ทีนี้นะถ้าระหว่างการตีเนี่ยตีไม่ดับหรือตีไม่ถูกเนี่ยไม่ได้คะแนนแต่ถ้าคนที่ฝ่ายตีเนี่ยตีถูกแล้วก็ดับไปเลยก็คือได้คะแนนครับแล้วเขาจะมีกรรมการควบคุมอยู่ฮะว่าคนไหนได้คะแนนเขาไม่ได้คะแนนครับมันยังมีกติกาห้ามตรงนี้อยู่นะครับ
ชาวบ้านที่มาร่วมนี้มีทั้งหมดประมาณสักกี่กี่หมู่บ้านนะคะ
ชาวบ้านที่นี่คือหนึ่งหมู่บ้านเนี่ยมันมีสี่หย่อมบ้านนะฮะมีทั้งหมดสามร้อยเก้าสิบแปดหลังคานะครับก็ทุกปีเราก็มาแข่งกันนะครับปีนี้ก็เพิ่งทำสนามลูกข่างที่นี่แห่งแรกทุกปีก็อยู่ข้างบนมันแคบไปนะฮะเราพยายามจะให้ตรงนี้สวยที่สุดแล้วก็คือให้นักท่องเที่ยวมาชมได้ว่าเป็นสนามลูกข่างที่แท้จริงครับ
พื้นที่การการแข่งขันลูกข่างนี่คือต้องมีพื้นที่มากน้อยยังไงบ้างนะคะ
พื้นที่เนี่ยอย่างน้อยก็คือต้องเหมาะกับสภาพที่มีอยู่อย่างต่ำก็คือหนึ่งงานถึงสองงานต้องมีครับ ถ้ายิ่งกว้างก็ยิ่งดีแต่ว่าถ้าบางทีกว้างเกินไปแล้วก็การควบคุมมันยากครับ
ในอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่เตรียมเข้ามาส่งเสริมประเพณีและการละเล่นพื้นบ้าน เพื่อเป็นการอนุรักษ์และส่งต่อให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานของชาวไทยเชื้อสายจีนยูนนาน ได้สืบทอดต่อไป เนื่องจากมองว่าเป็นการละเล่นที่ช่วยเชื่อมความสัมพันธ์อันดีภายในชุมชนค่ะ
สนุกดีครับก็ย้อนไปเหมือนตอนที่เราเป็นเด็ก เราเคยเล่นลูกข่างที่มันเป็นลูกเล็กๆของคนไทยนะฮะ ที่แต่ก็มีเหล็กแหลมๆมาเนี่ยแล้วก็เวี้ยงปุ๊บ มันก็ แต่อันนี้มันจะยากนิดนึงเพราะว่าของของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายยูนานเนี่ยลูกเขาจะใหญ่ นะครับซึ่งลูกข่างเขาเนี่ยอย่างลูกมีทั้งลูกเล็กแค่นี้นะครับแล้วก็บางท่านก็มีลูกขนาดนี้เลยนะครับการกว้างก็ต้องต้องแบบต้องฝึกฝนนิดหนึ่ง นะครับอันนี้ได้ฝึกได้สามสี่ห้าครั้งกว้างได้ขนาดนี้ก็ดีแล้วถ้าฝึกอีกสักสามปีนี่เก่งแน่
การแข่งขันลูกข่างจะจัดขึ้นปีละหนึ่งครั้งในช่วงเทศกาลตรุษจีน จะจัดเป็นเวลา สิบห้า วัน งานนี้ไม่เพียงแต่จะทำให้ทุกคนได้สนุกสนาน สร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้กันแล้ว ยังแสดงให้เห็นถึงความรักความสามัคคีกันภายในชุมชน ซึ่งเป็นประการสำคัญที่จะทำให้ชุมชนแห่งนี้ยั่งยืนมั่นคงตลอดไปค่ะ
ชาวบ้านยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าในอดีตมีการสันนิษฐานว่าการแข่งขันลูกข่างในลักษณะนี้เป็นกิจกรรมการละเล่นของกษัตริย์ล้านนานะครับแล้วก็มีการบันทึกเอาไว้ด้วยก่อนที่จะมีการแพร่หลายมากขึ้นในช่วงระยะเวลาหลังๆที่ผ่านมานี้เองนะครับ